สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยนะครับ ได้มีโอกาสมาทำกุญแจรีโมทนะครับรถ TOYOTAWISH นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่ารีโมทหายนะครับ เหลือแต่ดอกสำรองที่ไม่มีรีโมทนะครับ ไม่สะดวกในการใช้งานนะครับ ลูกค้าก็เลยต้องการนะครับทำกุญแจรีโมทนะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นแบบพับแบบนี้นะครับ ทางร้านลงโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนไมโครชิปเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะมา test ระบบก่อนส่งงานให้ลูกค้านะครับ เราจะทดสอบระบบสตาร์ทจากดอกเดิมของลูกค้านะครับ สตาร์ทติดสมบูรณ์ 100% เหมือนเดิมนะครับ ดอกเดิมของลูกค้า อันนี้เป็นดอกใหม่ที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ รถมีชิปนะครับ มีระบบไมโครชิป ถ้าไม่ลงทะเบียนไมโครชิปก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทดสอบรีโมทนะครับ ล็อก unlock นะครับ ล็อก unlock นะครับ ไขประตูก็สามารถไขได้นะครับ ล็อก unlock นะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ TOYOTAWISH นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่มนะครับกุญแจรีโมท ทุกรุ่นทุกระบบครับ โทรมาได้เลยครับ 0910641601 ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ